สำหรับใครที่ใช้สายตาเยอะๆวันนี้จะมาสอนวิธีการบริหารกล้ามเนื้อดวงตานะคะ แล้วก็ใช้มือของเราในการกดจุด ต่างๆนะคะ อันดับแรกเลย ลูกตาของเราเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อทำให้เราสามารถทำสายตาแบบนี้ ไปมาได้ แต่หลายครั้งที่ลองสังเกตทั้งวันเนี่ยเราอาจจะแทบไม่เคยขยับกล้ามเนื้อดวงตาเลย มองแค่ตรงๆ แล้วก็แบบแค่นี้ใช่ไหม มันทำให้กล้ามเนื้อดวงตายิ่งอ่อนล้าจนทำให้เรามีปัญหาสายตาสั้นสายตายาว เลือดไปเลี้ยงในดวงตาไม่ดี แล้วก็ทำให้ดวงตาของเราแก่ไวอ่ะทีนี้ก็จะมาสอนวิธีการบริหารกล้ามเนื้อดวงตาก่อนอันดับแรกนะคะ ก็คือมองไปข้างบน บนให้ได้มากที่สุดนะคะ ค้างไว้10 วินาทีกลับลงมานะคะ มองไปข้างล่างล่างสุดเหมือนกัน กลับมา ขวา ทำวนแบบนี้นะคะ3 รอบ แล้วเราก็จะมา ทะแยงมุม กลับมานะคะทะแยงมุม กลับมา แต่ละมุมเนี่ยทิ้งไว้10 วินาทีนะคะแล้วค่อยกลับมา แต่ว่าหมอทำเร็วนิดนึงเพื่อให้ทุกคน แล้วก็วนแบบนี้อีก ข้อที่2นะคะ ก็คือกรอกสายตานะคะ ก็คือ ช้าๆแต่ว่าให้หลับตาทำนะคะ วนไปทางซ้ายนะคะ ทำแบบนี้อีก36 รอบนะคะ ก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อดวงตาของเราได้ แล้วก็ทำกลับทิศวนกลับทิศนะ นอกจากนี้ก็คือการกดจุดนะคะ หลังจากบริหารกล้ามเนื้อดวงตาเสร็จแล้วเราก็มากดจุด อันนี้จะเป็นจุดบนเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สายตาเราดีจะไม่ให้กั้นปัสสาวะเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าชิงหมิงนะ ชิงก็แบบว่าสดใสนะคะ หมิงก็คือสว่าง ก็กดปุ๊บเนี่ยตาเราจะสว่างสดใสขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ฉวนจู เยาเย่นะคะ ซือจูโคงนะคะ อันนี้จะจุดบนเส้นลมปราณถุงน้ำดีนะ กดไปเราจะรู้สึกตึงๆ เทคนิคก็คือกดให้ใกล้กับกระดูกนะคะ เพราะร่องกระดูกเนี่ยจะมีความติดขัดได้เยอะ อันนี้จะเป็นเส้นลมปราณกระเพาะอาหาร กินไม่ดีตาก็จะไม่ดีนะคะ กดวนจุดละประมาณ5 วินาทีนะคะ ทำสัก3 ถึง 5 รอบได้นะคะ พอเรากดจุดของเราเสร็จเราก็จะมากวาซาด้วยนิ้วมือได้นะอันนี้ก็ทำที่หัวคิ้ว มาที่จุดไท่หยางเชี่ยนะคะ ใต้ตา แล้วก็ตรงนี้จะมีจุดที่ชื่อว่า หยางป่ายนะคะ ตรงนี้คลึงดีๆก็จะตาสว่างได้นะ เพราะเส้นลมปราณถุงน้ำดีเนี่ยมันจะวนรอบดวงตาอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำจนกว่าเราจะรู้สึกโล่งขึ้นมานะ